มาติดดิน เป็นคนเจริญ เป็นคนมีประโยชน์ เป็นคนมีคุณค่า เป็นคนสูง มาเป็นคนติดดิน โก้กว่าไปอยู่หอคอยงาช้าง หากไปอยู่หอคอยงาช้าง คุณจะตกยุคจริงไหม คนที่มีปฏิภาณปัญญาชัดเจน จะรู้ว่าหอคอยงาช้างคืออะไร ไฮโซมาติดดินที่เป็นคนเจริญ เป็นคนมีประโยชน์ เป็นคนมีคุณค่า เป็นคนสูง มันกลับกัน ติดดินมันสูง แต่ไฮโซมันต่ำ นี่คือสิริมหามายา พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม